โอเคนะครับเด็กนะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาดูเรื่องต่อจากมวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ ก็คือเรื่องการเปลี่ยนหน่วยนะครับ เอกสารใบงานนะครับครูแนบมาให้แล้วนะครับ สามารถโหลดมาดูได้นะครับ หรือใครจะปริ้นก็ได้ไม่ต้องจด นะครับ ก็จะสะดวกกว่านะครับ ทีนี้วันนี้นะครับครูจะให้พวกเรามาดูแนวทางการเปลี่ยนหน่วยนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ หน่วย ที่เราจะต้องเปลี่ยนเนาะครูขอเช็คเสียงตลอดนะครับ อาจจะขึ้นมาเพื่อครูจะดูตรงนี้เนาะโอเค เพราะฉะนั้นนะครับ การเปลี่ยนหน่วยเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ยาก เพราะว่า เราเคยรู้มาแล้วว่าหน่วยของโมลเนี่ยเราจะคุ้นๆเนาะหนึ่งโมลของสารนะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่ ทีนี้การเปลี่ยนหน่วย ระหว่างโมลนะครับ หน่วยตัวนี้นะครับ หน่วยโมลตัวนี้นะ เป็นหน่วยหลักของเคมี เราจำไว้เลยว่าสารหนึ่งโมลนะครับสองโมลสามโมล นะครับ จะมีเขาเรียกว่าไงครับ สามารถ มีความสัมพันธ์กับหลายๆหน่วยนะครับ เริ่มจากเริ่มจากตัวนี้นะครับครูขอยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ครับ เส้นนี้ก่อน เส้นนี้นะครับ โมลสามารถแปลงครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครูขอเขียนเป็นสองข้างนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับ อ่าแล้วก็ไปกลับได้ หามวล อ่าโมลกับมวลเนี่ยไม่เหมือนกัน มวลในหน่วยของเคมีจะใช้หน่วยเป็นกรัมนะครับนะหน่วยเป็นกรัมหมายความว่าสารชนิดหนึ่งสามโมลมีกี่กรัมนะครับ หรือสารชนิดหนึ่ง ห้าสิบกรัมเป็นกี่โมล อย่างเงี้ยถือว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ตัวที่หนึ่งเนาะ ต่อมาตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ ตัวที่สองก็คือโมลยังอยู่ในโมลนะ ก็คือจับจับหลักโมลไว้ โมลสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมา ในหน่วยของ ปริมาตรนะครับ ปริมาตรตัวนี้เป็น ดี เอ็ม ยกกำลังสามนะครับ แต่ว่าโปรแกรมมันพิมพ์ไม่ได้เนาะ เขาเรียกว่า ลูกบาศก์เดซิเมตรจำไว้นะครับ ลูกบาศก์ เดซิเมตร คล้ายๆลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะนี่ครูไม่แน่ใจว่าครูเขียนถูกไหมนะครับ ลูกบาศก์แต่ว่าชื่อเรียกประมาณนี้นะครับ ทีนี้บางคนจะสังเกตว่า ปริมาตรที่ เอส ที พี หมายความว่ายังไงนะครับคำว่า เอส ที พี เนี่ยต้องกำหนดนะเด็กๆ เพราะว่าอะไรครับมันเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นแก๊ส อยู่ในรูปของแก๊ส แก๊สเนี่ยมันจะมีตัวแปรอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าอุณหภูมิแล้วความดันมันแตกต่างกันเนี่ยนะครับ มันก็สามารถ เปลี่ยนแปลงได้นะครับในในในหน่วยส่วนของคุณสมบัติของแก๊ส เพราะฉะนั้นเขาก็จะถามว่า งั้นจะให้ไปวัดแก๊สที่อุณหภูมิเท่าไหร่ เขาก็บอกว่างั้น ใช้อุณหภูมิ standard standard ก็คือมาตรฐานเนาะ เอส ที พี ก็คือ standard temperature and pressure นะครับ temperature ก็คืออุณหภูมิที่ศูนย์องศาเซลเซียสนะ แล้วก็ความดันเนี่ยหนึ่ง เอ ที เอ็ม ก็คือหนึ่งบรรยากาศนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็มีสิทธิ์ถามว่าสารสามโมล มีปริมาตรที่ เอส ที พี กี่ลูกบาศก์เดซิเมตรถามได้ไหมได้นะครับ พอเราเรียนเราก็จะสามารถหาคำตอบให้เขาได้เนาะ โอเค ต่อมา ทีนี้ บังเอิญว่ามันถามกลับได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น สารมีปริมาตรเท่าไหร่ดีอ่ะ หกสิบ ลูกบาศก์เดซิเมตรที่ เอส ที พี ถามกลับไปเป็นโมลได้ไหม ก็ถามได้ อันนี้เป็นตัวที่สอง ถามกลับไปกลับมา มันจะมีวิธีคิดเด็กๆจริงๆไม่ยากนะครับวิธีคิด ถัดมาตัวที่สาม ตัวนี้ อ่า ตัวที่สามก็คือ ถามหาอนุภาคนะครับ อนุภาคในที่นี้มันเป็นชื่อเรียกกว้างๆนะครับ เป็นชื่อเรียกของอะตอมก็ได้ เป็นชื่อเรียกของไอออนก็ได้ เป็นชื่อเรียกของโมเลกุลก็ได้ อันนี้เขารวมๆว่าเรียกว่าอนุภาค แล้วแต่ว่ามันจะเขียนยังไง ยกตัวอย่างเช่นนะ อะตอมเนี่ยเราเขียนเงี้ย Na เนี่ยเป็นอะตอมนะครับ เนี่ยเป็นอะตอม แต่ถ้าเป็นไอออนมันจะเป็นไงครับ Na เหมือนกัน แต่อาจจะมีบวกเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกไอออนนะครับ หรือแม้กระทั่ง ซี โอ สาม สองลบแบบเนี้ย ถ้ามีประจุเขาเรียกข้างบนน่ะ เขาเรียกว่าไอออนทั้งหมด นะครับ ส่วนโมเลกุลคืออะไร โมเลกุลก็เคยสอนไปแล้วเนาะ อะตอมกับโมเลกุลต่างกันก็คือว่า ถ้าเกิด มี ธาตุนะครับมารวมกันนะครับมากกว่าหนึ่งธาตุหรือธาตุเดียวเนาะ อย่างเช่นอ่าตัวนี้ ออกซิเจนแบบนี้ก็เป็นโมเลกุล หรือแม้กระทั่งว่า เอ็น เอช สาม อย่างเงี้ยก็เป็นโมเลกุล ก็คือมีหลายธาตุมารวมกันเรียกว่าโมเลกุล อย่างเนี้ยก็จะ รวมๆเรียกว่าอนุภาค แล้วแต่ว่าเขาเขียนสูตรอะไรให้เรา ถ้าเขียนแบบนี้เรียกอะตอม เขียนแบบนี้เรียกอะไรไอออน เขียนแบบนี้เรียกอะไรครับ โมเลกุล ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ สิ่งแรกที่จะสอนวันนี้นะครับ ก็คือครูจะให้ดูหน่วยแรกก่อนว่า เปลี่ยนจากโมลเป็นกรัมอ่าโมลเป็นมวลครูขอเรียกเป็นกรัมแล้วกันนะ หรือมวลก็ได้ครับ มวลหน่วยเป็นกรัม ไม่ใช้เป็นกิโลกรัมนะ อ่าในทางเคมีเขาใช้หน่วยเป็นกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมารู้วิธีการว่าการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยจะต้องรู้อะไรนะครับ สิ่งที่ต้องรู้คือตัวนี้ครับ เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ เอ็ม ดับเบิลยู คืออะไรครู เป็นตัวแปรสำคัญในการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหม ใช่ เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือเขาเรียกว่า molecular weight มวลมวลโมเลกุล หรือเราอาจจะใช้มวลอะตอมก็ได้ แล้วแต่ แต่ครูขอลงไปว่าเป็น เอ็ม ดับเบิลยู ความหมายของมันนะ ดูนะ ความหมายของ เอ็ม ดับเบิลยู ก็คืออยู่ที่สัญลักษณ์ครับ อย่างเช่น สมมุติว่า ครูบอกว่าลิเธียม อย่างเนี้ย มี เอ็ม ดับเบิลยู ไหม ไม่มีนะ เพราะว่ามันเป็นอะตอม เราจะใช้เป็นมวลอะตอมนะครับ แต่ถ้าเป็น เอช ทู โอ มี เอ็ม ดับเบิลยู ไหม มี แต่เราขอเรียกรวมๆนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น คำว่า เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ในความหมายตัวนี้ อยู่ที่ว่ามันให้เราหา จากธาตุตัวไหน หรือว่าจากสูตรเคมีตัวไหนนะครับ อย่างลิเธียมนะครับ เอ็ม ดับเบิลยู คือมวล อะตอม ก็มาดูจากตารางธาตุถูกไหม อ่า ลิเธียมก็อยู่ในตารางธาตุ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ นี่ไงลิเธียม แต่ปัดเป็นจำนวนเต็มนะ หกจุดเก้าสี่หนึ่ง นะครับ ลิเธียมก็จะได้เป็น เจ็ด ใช่ไหมครับ เอ็ม ดับเบิลยู ของลิเธียมก็คือ เจ็ด นี่ครูขอยืมมาใช้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ เอช ทู โอ เอช ทู โอ เอ็ม ดับเบิลยู เท่าไหร่ เราต้องรวมกัน ก็คือมวลโมเลกุลนั่นแหละ ไฮโดรเจนมีสองตัวก็จะเป็นไฮโดรเจนตัวหนึ่งอ่ะหนักหนึ่ง สองตัวก็เป็นหนึ่งคูณสองถูกไหม แล้วก็บวกกับออกซิเจน อ่าแล้วก็มาดูมวลอะตอมมันปัดเป็นเต็มนะ สิบเก้า เอ่อ สิบห้าจุดเก้าเก้า ก็เป็นสิบหก บวกกันได้เป็น สิบแปด เพราะฉะนั้น เอ็ม ดับเบิลยู ของ เอช ทู โอ ก็เป็น สิบแปด เข้าใจเนาะประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนของเรื่องนี้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยอาศัย เอ็ม ดับเบิลยู ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวอย่างกัน ให้เห็นตัวอย่างมันถึงจะเห็นภาพนะครับ โอเค ดูในข้อหนึ่งนะครับดูนะครับ ตรงนี้ย้อนกลับมานิดนึงอ่าครูก็มีคำถามครับ เดี๋ยวดูวิธีทำไปจะเข้าใจนะครับ ข้อหนึ่งถามว่า เอ แอล สามโมล มีมวลกี่กรัม สังเกตนะ การเปลี่ยนหน่วยเนี่ยเขาเปลี่ยนจากโมลไปเป็นกรัม หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันจะต้องมีจุดศูนย์กลางก็คือโมล โมลตัวนี้ครูขอเรียกเป็นจุดศูนย์กลาง อ่า ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นเมืองหลวงเนาะ อ่า เมืองเมืองหลวง เพราะฉะนั้นเมืองรอบๆเนี่ยเป็นเมืองปริมณฑลนะครับ เป็นเมืองรอบนอก เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราจะวิ่งมาตรงนี้นะครับ มันวิ่งผ่านทางเส้นนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเส้นนี้ต้องผ่านอะไรครับ เอ็ม ดับเบิลยู โอเคไหม ครูให้เข้าใจว่าผ่าน เอ็ม ดับเบิลยู นะ เพราะฉะนั้นเราต้องหา เอ็ม ดับเบิลยู ออกมาให้ได้นะครับ แต่ละตัว วิธีการก็คือ สามโมล มีมวลกี่กรัมนะครับ วิธีการหานะ เราตัวนี้มาเขียนไว้ครับ สิ่งที่เขาให้มา สามโมล เราเขียนไว้อลูมิเนียมกันครับ เอ แอล จริงๆเขาจะชอบเขียนไว้ข้างหลังนะครูแนะนำให้เขียนโมลของอลูมิเนียมนะสามโมลอลูมิเนียมนะครับ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายคูณเสมอ แล้วก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่า factor นะครับ หรือสิ่งที่เราจะต้องเอามาเติมเพื่อในการเปลี่ยนหน่วยนะครับ สิ่งที่เราต้องเติมคืออะไรดูนะ เรามีโจทย์ให้สามโมลมา เขาถามว่ามีมวลกี่กรัม เพราะสิ่งแรกที่เราจะต้องเขียนก็คือ คูณด้วยนะครับ factor ตัวแรกนะครับ หน่วยจะต้องเป็นหน่วยที่เขาต้องการนะครับ ก็คือกรัม ตรงข้างหน้านี้เรายังไม่รู้ และและนะครับข้างล่างหน่วยตรงนี้นะครับ จะต้องตรงกับหน่วยตรงนี้ก็คือเอาหน่วยเดียวกันมาจำไว้นะครับ หน่วยข้างล่างนะครับ จะต้องเป็นหน่วยเดียวกับตัวข้างบนเสมอนะครับ โอเค ทีนี้เราก็หาเลขมาใส่อ่าทีนี้ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงครูว่าเลขมาใส่นี่คืออะไรอ่าเรารู้ที่เรารู้เมื่อกี้นี้นะครับไอ้ตรงกรัมเนี่ยนะครับ เราจะใส่ เอ็ม ดับเบิลยู อ่า เอ็ม ดับเบิลยู ของอะไรก็ของตัวอลูมิเนียม ส่วนโมลนี่ใส่อะไรครับ หน้าโมลตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขหนึ่งเสมอนะครับ ในชุดนี้นะ หน้าโมลตัวนี้จะเป็นเลขหนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาแค่ เอ็ม ดับเบิลยู มาถูกไหม อ่ะ เอ็ม ดับเบิลยู เท่าไหร่ครับของอลูมิเนียมเราก็ไปเปิด ว่ามันให้หาอลูมิเนียมใช่ไหมเราก็ไปดูในตารางธาตุอลูมิเนียมตัวเดียวแล้วก็ไปดูว่า เอ็ม ดับเบิลยู มันเท่าไหร่ ก็คือตัวนี้ครับเห็นไหม ยี่สิบหกจุดเก้าแปดสอง แล้วก็เอามาเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับให้เรียบร้อย นะ ก็จะกลายเป็นว่าตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นยี่สิบเจ็ดแล้ว โอเคเพราะฉะนั้นเวลาเราตัดหน่วยนะครับอันนี้แสดงการตัดหน่วยด้วยนะครับ หน่วยที่มันอยู่ตรงนี้นะครับมันจะสามารถตัดกับหน่วยตัวนี้ได้เพราะว่ามันเหมือนกัน และหน่วยที่เหลือตัวนี้ก็คือหน่วยที่เราต้องการก็คือ เป็นกรัมที่โจทย์ต้องการ วิธีการหาก็คือว่าสามคูณยี่สิบเจ็ดส่วนหนึ่ง หนึ่งก็ไม่ต้องเอามาหารเนาะมันเท่าเดิมก็จะกลายเป็นสามคูณ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง สาม สองเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดหน่วยตอบมาเป็น กรัม เสร็จแล้วนี่คือการเปลี่ยนหน่วย เปลี่ยนหน่วยยังไงครูบางคนบอกก็อลูมิเนียมสาม สามโมล มีมวลกี่กรัมเราก็เปลี่ยนจากสามโมลให้เป็นกรัมไง ฉะนั้นสามโมลเราก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดสิบเอ็ดกรัม ก็คืออลูมิเนียมเนี่ย แปดสิบเอ็ดกรัม วิธีการใช้งานคืออะไรสมมติเรามีเครื่องชั่ง ชั่งผงอลูมิเนียมมาแปดสิบเอ็ดกรัม เท่ากับเราชั่งอลูมิเนียมมาสามโมลเข้าใจไหมก็คือมันใช้การเปรียบเทียบแบบนี้ นะครับ หรือถ้าเราอยากได้อลูมิเนียมสามโมลเราก็ไปชั่งมากี่กรัมแปดสิบเอ็ดกรัม นี่คือการเปลี่ยนให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ถัดมา ถัดมา ขอเช็คเสียงโอเคยังอยู่ ข้อสองลองทำดูข้อสองเขาบอกว่าไนโตรเจน หนึ่งจุดห้า โมล มีมวลกี่กรัม อ่าก็เราก็ตั้งเหมือนเดิมเนาะวิธีการตั้งทำไงเอาตัวนี้มาตั้ง หนึ่งจุดห้า โมล ของอะไร ไนโตรเจนเขียนไว้ตัวนี้เป็นคูณเสมอ แล้วก็จะเจอ factor เปลี่ยนหน่วยตัวนี้ครูขอเรียกว่า factor เปลี่ยนหน่วย ทีนี้การเปลี่ยนหน่วยในหลักการก็คือว่าให้เราเขียนหน่วยก่อน ส่วนตัวเลขเนี่ยค่อยลงอีกทีหนึ่งเข้าใจไหมเขียนหน่วยให้ตรงก่อน หน่วยที่อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวนะจะต้องเป็นหน่วยที่โจทย์ต้องการเพราะว่ามันจะได้ไม่ตัด หน่วยนี้จะต้องเป็นหน่วยกรัม และหน่วยข้างล่างไปดูหน่วยที่โจทย์ให้มาคือมันต้องเหมือนกันตัวนี้ต้องเหมือนกันก็จะเป็น โมล ของไนโตรเจน โอเคไหม ทีนี้แล้วเราจะหาอะไรมาเติมตรงนี้ล่ะจำได้ไหมครับ หน้ากรัมในการเปลี่ยนหน่วยเป็นกรัมหน้ากรัมตัวนี้จะเป็น เอ็ม ดับเบิลยู ของอะไรของไนโตรเจนนี่แหละ ส่วนหน้าโมลตัวนี้จะเป็นเลขอะไรเลขหนึ่ง บางคนบอกครูถ้าถ้าผมจำเลยได้ไหมว่าถ้าเปลี่ยนเป็นกรัมเนี่ยเอาคูณ เอ็ม ดับเบิลยู จบไหมก็ได้ ก็ได้เหมือนกันหมายความว่าบางคนบอกบางคนจะจำอย่างนี้ครับก็คือจับแค่นี้ อยากได้กรัมใช่ไหมเอาโมลตัวนี้คูณกับ เอ็ม ดับเบิลยู ต่อไม่ต้องตรงนี้ได้ไหมได้เหมือนกันแต่ที่ครูเขียนก็คือเพื่อให้มันเห็น ขั้นตอนการตัดหน่วย อ่าโอเคแล้วก็อันนี้ก็จะตัดได้เนาะ ทีนี้ เอ็ม ดับเบิลยู ตรงนี้นะครับที่เอามาใส่ตรงหน้ากรัมนี่นะ ของ N ก็ไปดูในตารางธาตุหามาเติมนี่หามาเติม เท่าไหร่ไปดูในตารางธาตุ ประมาณนี่ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็คือ สิบสี่ ใช่ไหม ก็มาเติมลงไป พอเข้าใจไหมครับทีนี้ ทีนี้เวลาเราจะคำนวณก็ตัดนี้ตัดไป เหลือแค่ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบสี่ เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า หนึ่งจุดห้า คูณ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ก็เขียน ยี่สิบเอ็ด กดเครื่องคิดเลขได้นะครับ กรัม ของ ไนโตรเจน อันนี้ครูจะ เขียนให้เพื่อระบุให้มันดูง่ายว่า ยี่สิบเอ็ด กรัมของธาตุไหน ก็บอกของไนโตรเจนไป นะครับ โอเค ทีนี้ข้อสาม ข้อสี่ นะครับ ลองทำดูไหม อ่า ทำเองนะครับ อันนี้ดูครูให้ทำ ทำให้ดูสองข้อ ข้อสาม ข้อสี่ น่าจะทำได้นะ ก็คือแคลเซียม ศูนย์จุดสองห้า โมล มีโมลกี่กรัม ก็ตั้ง อ่า ตั้ง ครูตั้งให้ก่อน ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า โมล ใช่ไหมครับ ของใคร อ่า อาจจะใส่ก็ได้ครับ แคลเซียมก็ได้ นี่ก็ได้ หรือวงเล็บก็ได้นะ วงเล็บดีกว่า แคลเซียม คูณด้วย อ่า หน่วยตัวนี้ต้องเป็นอะไรก่อน หน่วยตัวนี้ต้องเป็นกรัม แล้วส่วนหน่วยข้างล่างคืออะไร ก็คือตัวนี้ โมลของแคลเซียม เติมเลขทีนี้หน้าโมลเป็นเลขหนึ่งเสมอ จำไว้นะครับ กรัมเป็น เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู ของแคลเซียมไปหามา เปิดในตารางธาตุก็ได้นะครับ ไปเปิดเองนะ แล้วก็คิดออกมาตัดหน่วย ตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็เหลือคำตอบเป็น กรัม ของแคลเซียม เสร็จแล้วนะครับ ครูให้ทำเยอะเลยนะตัวนี้นะ ฝึกให้ชิน ตัวนี้สำคัญมาก โมลเป็นกรัม โมลเป็นกรัม ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงข้อนี้ นะ ก็ลองนั่งทำดู กดเครื่องคิดเลขเอานะครับ ต่อไปทีนี้บางคนบอกครูแล้วมันเป็นตัวใหญ่อย่างเงี้ย หนูจะทำยังไง เอ็ม ดับเบิลยู ทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะครับ ถัดมาอ่ะ เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้เหมือนกัน เขาให้สูตรมาตัวนี้ อันนี้คือไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับ ไฮโดรเจนคาร์บอเนต ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า โมล มีโมลกี่กรัม เหมือนเดิม หลักการก็คือเอาโมล ของสารนั้นที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ไฮโดรเจนคาร์บอเนตตัวนี้ คูณด้วย อ่ะ เราต้องการอะไร โอ้ไม่ตรง เราต้องการเป็น กรัม ถูกไหม อ่ะ ต้องการเป็นกรัม แล้วส่วนด้วยก็คือส่วนด้วยตัวนี้แหละนะครับ นี่คือครูเขียนให้ดูที่มาที่ไปนะครับ นี่คือแบบครบสมบูรณ์ นะเสร็จแล้วหน้ามวลตัวนี้เป็นเลขอะไรครับเป็นเลขหนึ่ง หน้ากรัมคืออะไร เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู ของใครก็ต้องมาคิดว่าของตัวนี้ จำได้ไหมมวลโมเลกุลของตัวนี้หายังไง เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับเท่าไหร่ ก็คิดเลยไฮโดรเจนมีสองตัวใช่ไหม หนึ่งคูณสอง บวกกับ คาร์บอน น่าจะสิบสองนะคุณจำไม่ผิด บวกกับออกซิเจนเนี่ยสิบหก สามคูณสิบหก อันนี้เราก็ต้องคิดออกมา หรือคาร์บอนสิบสี่นะเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่าคาร์บอนสิบสองถูกแล้ว เพราะฉะนั้น เอ็ม ดับเบิลยู เมื่อมันเป็นสูตรที่มันมีหลายตัว ก็รวมกันนะครับเอามารวมกันให้หมดถึงจะได้ เอ็ม ดับเบิลยู ออกมา เพราะ เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะเป็นสองบวกสิบสองบวกสิบหกคูณสามเป็นสี่สิบแปด ได้เท่าไหร่ครับตัวนี้อ่าตัวนี้ สี่สิบแปดบวกสิบสอง หกสิบ หกสิบสองถูกไหม หกสิบสองนั่นคืออะไรเราถึงต้องเอามาใส่ตัวนี้ โอเคไหมครับตรงนี้จะต้องเป็น เอ็ม ดับเบิลยู ของสูตรเคมีนั้นๆที่โจทย์ต้องการ ก็จะตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ศูนย์จุด หนึ่งสองห้า คูณ หกสิบสอง เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้แล้ว อ่า หมายความว่ายังไง หมายความว่าสารนี้ จำนวน ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า โมลถ้าคิดเป็นกรัม จะมีมวลหนักทั้งหมด เจ็ดจุด เจ็ดห้า กรัม แค่นี้ พอนึกออกไหมก็คือมันเหมือนการเปลี่ยนอ่ะมันคล้ายๆกับว่า รถหนึ่งคันมีสี่ล้ออ่าเราบอกได้สองก็คือรถหนึ่งคันมีสี่ล้อหรือ จะมีรถกี่คันถ้ามีล้อทั้งหมดสมมติรถยนต์นะแปดล้ออย่างเงี้ยก็คือต้องมีสองคันถูกไหม อะไรประมาณนี้ก็คือ หรือแม้กระทั่งเขาจะเป็นการเปรียบเทียบหน่วยให้เราเห็นภาพอันนี้ก็เหมือนกัน สารนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า โมลมีกี่กรัมก็คือเท่านี้กรัม เขาจะเขาอาจจะถามกลับก็ได้นะ ว่าสารนี้ เจ็ดจุดเจ็ดห้า กรัมก็คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า โมลกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับเพราะหน่วยตัวนี้จะมีผลต่อเรื่องถัดไป ให้พวกเราเข้าใจว่ามันเปลี่ยนได้เขาให้อะไรมาเราเปลี่ยน ได้ตามที่โจทย์ต้องการนะพูดอย่างนี้ดีกว่า เขาให้อะไรมาเราต้องเปลี่ยนได้ตามที่โจทย์ต้องการโอเค ข้อสิบเหมือนกันตัวนี้ให้มาหลายตัว บอกว่ามี สิบเอ็ดจุดสองห้า โมลมีมวลกี่กรัมเหมือนเดิมก็ต้องเอาเลยครับ สิบเอ็ดจุดสองห้า โมลตัวนี้นะครับ มาคูณกับอันนี้เป็นการเปลี่ยนหน่วย คูณกับอะไรหน่วยต้องเป็นอะไรครับ กรัมนะอันนี้ครูไม่เขียนตัวนี้นะมันยาว แล้วส่วนด้วยอะไรครับหน่วยข้างล่างก็ต้องเหมือนกันนะครับตัวนี้ต้องเป็นโมลอ่า ทีนี้ตัวเลขล่ะหน้าโมลตรงนี้ให้เป็นเลขหนึ่งเสมอ ส่วนข้างบนเป็นอะไรครับ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู ของใครของตัวนี้ไปหามาได้ไหม ไฮโดรเจน คาร์บอนออกซิเจนสองตัวแล้วก็ไฮโดรเจนบวกกันออกมา อ่าบวกกันออกมาได้เท่าไหร่ก็มาเติมลงตรงนี้แล้วก็ คูณกันให้เรียบร้อยก็ได้คำตอบออกมา มีหน่วยเป็นกรัม เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ แบบแรกเปลี่ยนจากอะไรโมลไปเป็นกรัม ทีนี้สลับกลับมา สลับกลับมา ตัวนี้จะเปลี่ยนจากกรัมไปเป็นโมลอ่ากรัมไปเป็นโมลหลักการเดียวกันเป๊ะเด็กๆดูนะ แมกนีเซียมออกไซด์มวล หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม มีค่ากี่โมล โมลในตัวนี้ก็คือ โมล นี่แหละ อ่าบางคนบอกครูแล้วจะเปลี่ยนยังไง หลักการเดิม เอาข้อมูลที่เขาให้มามาเขียนก่อน มี หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ของ เอ็ม จี โอ อันนี้ครูเขียนให้ให้เข้าใจง่ายๆนะ หรือถ้าบางคนเข้าใจแล้วเนาะอ่ะสมมติถ้าเข้าใจแล้วนะ ก็เขียนแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมก็พอ ทีนี้คูณด้วยอ่ะคูณด้วยอะไร มันจะมีคูณด้วย เสมอ ทีนี้หน่วยข้างบนตัวนี้ครูเคยบอกว่ามันจะต้องเป็นหน่วยที่โจทย์ต้องการใช่ไหม แสดงว่าข้างบนนี้จะต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็นโมล งั้นหน่วยข้างล่างตรงนี้จะต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็นเหมือนตัวหน้านี้ใช่ไหมครับ ต้องเป็นกรัม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็หาตัวเลขมาเติม ยังจำได้ไหมครับ หน้าโมลในการเปลี่ยนหน่วยโมลกับกรัมตัวนี้หน้าโมลเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขหนึ่งเสมอ หน้าโมล และส่วนหน้ากรัมนะครับ จะเป็นอะไรครับ เอ็ม ดับเบิลยู เห็นไหม มันเหมือนเดิมเลย แค่มันอะไรครับ ตีลังกากับสลับกัน ถูกไหมครับ ตีลังกากับล่างขึ้นบน จากล่างขึ้นบน เพราะว่าอะไร มันเหมือนว่าเปลี่ยนจากกรัมเป็นโมล เมื่อกี้เป็นอะไร โมลเป็นกรัม แค่นั้นเองนะครับ หลักการเดิม ตัวนี้ยังต้องใช้ เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนเดิม แล้ว เอ็ม ดับเบิลยู มาจากไหน มาจากตัวนี้ครับ แมกนีเซียมออกไซด์ หาได้ไหม เอ็ม ดับเบิลยู แมกนีเซียมออกไซด์ ก็หาออกมาสิ อ่า เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับเท่าไหร่ครับ แมกนีเซียมไปดูตารางธาตุครับ เอ็ม จี ยี่สิบสี่ ออกซิเจน สิบหก ครูจำได้นะ ยี่สิบสี่ บวก สิบหก นะครับ ขอเช็คเสียงก่อน อ่ะ ยังอยู่ ได้เท่าไหร่ครับ เป็น สี่สิบ แสดงว่า เอ็ม ดับเบิลยู ตรงนี้ หรือว่าตรงหน้ากรัมตรงนี้ข้างล่างนี้ ให้ใส่เป็นเลข สี่สิบ แทน โอเคไหม เพราะฉะนั้น หน่วยที่จะโดนตัดก็คือกรัม ตัดกรัมไปถูกแล้วนะครับ หน่วยที่เหลือก็คือโมล เพราะเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการ หานะครับ แต่การหาแบบนี้ไม่ใช่คูณแล้วนะ วิธีการคือมันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณหนึ่ง ส่วนด้วย สี่สิบ ใช่ไหม แต่ไอ้คูณหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ต้องไม่ต้องคูณหรอก เพราะมันได้เท่าเดิม เราจะชอบเขียนแค่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน สี่สิบ นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ หารออกมาปุ๊บ เป็น สาม โมล นี่คือคำตอบ คำตอบอย่างนี้มีความหมายว่าอย่างไร ก็คือแมกนีเซียมออกไซด์มวล หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ถ้าเราอยากมองเป็นโมล มองได้ จะมีกี่โมล สาม โมล รู้ได้ยังไง แปลงมาแล้ว ตามสูตรเรียบร้อย โอเคเนาะ อ่า ข้อ สิบสอง เหมือนกัน ลิเธียม สารนี้ มวล ห้าสิบ กรัม มีกี่โมล นี่ถามง่ายๆ ก็เหมือนเดิม แปลงเหมือนเดิมครับ เอา ห้าสิบ กรัม มาตั้ง คูณด้วยอะไร หน่วยข้างบนเป็นหน่วยที่โจทย์ต้องการ หน่วยข้างล่างเป็นหน่วยที่ต้องตัดกันกับตัวนี้ อ่าหน้าโมลทีนี้เป็นเลขหนึ่งเสมอ หน้ากรัมคือ เอ็ม ดับเบิลยู ของใครของสูตรเคมีตัวนี้ ลิเธียมไปดูในจำตารางธาตุ ก็คือตัวนี้น่าจะเป็น หกจุดเก้า ก็จะเป็น เจ็ด แสดงว่าตัวนี้เป็น เจ็ด นะครับ เห็นไหม กรัมตัดกรัมไปเพราะหน่วยตัดกันได้นะครับ หน่วยเดียวกัน จะเหลือเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบคูณหนึ่งส่วนเจ็ดก็คือ ห้าสิบส่วนเจ็ดก็ได้มีค่าเท่ากันเนาะ หารออกมา อาจจะไม่เป๊ะ ยาวมาก เอาแค่สองตำแหน่งก็พอ เจ็ดจุดหนึ่งสี่สอง เอาแค่สองตำแหน่งเป็น เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ หน่วยเป็นโมล เสร็จแล้ว หมายความว่าดูนะ หมายความอีกรอบหนึ่ง ลิเธียมมวล ห้าสิบ กรัมเนี่ย มองเป็นโมลได้กี่โมล เจ็ดจุดหนึ่งสี่ โมล คือโจทย์อยากรู้ไง อ่า บางคนบางคนบอกครูทำไมต้องเปลี่ยนเป็นโมล เปลี่ยนเป็นกรัม เพราะโจทย์อยากรู้ครับ ในทางเคมีเนี่ย มันจะมีการ หน่วยที่นักเคมีเขาคุยกันอะหลักๆก็คือโมล เพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะ อยากรู้โมลเพื่อที่จะเอาไปต่อ กับหน่วยอื่นๆนะครับ มันเป็นตัวคล้ายๆเป็นตัวกลาง หน่วยกลางในการเปลี่ยนเป็นหน่วยอื่น เพราะฉะนั้นโมลเนี่ยสำคัญมาก ต้องหาให้ได้ ต่อมาข้อ สิบสาม นะครับ ไฮโดรเจน อันนี้คือแก๊สไฮโดรเจนห้อยสองนะ มวล สาม กรัม มีโมลเท่าไหร่ ถ้าเหมือนเดิมไหมครับ ถ้าเหมือนเดิมเลย ตั้งเลยครับ สาม กรัม คูณด้วยอะไร บนเป็น บนเป็นโมลนะ ที่โจทย์ต้องการเนาะ บนเป็นโมล ข้างล่างเป็นกรัม หน้าโมลเป็นเลขหนึ่ง หน้ากรัมคือ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู ของใคร ตัวนี้ห้อยสองก็คือสองนั่นแหละ เพราะไฮโดรเจนแค่หนึ่งใช่ไหมครับ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กรัมตัดกรัมไป ก็จะเหลือเป็นสามส่วนสอง เท่ากับ หนึ่งจุดห้า หน่วยเป็น โมล โอเคไหม อ่า อันนี้ก็คือ เสร็จแค่ตรงนี้นะครับ ถัดมาที่เหลือก็ลองดูนะ อันนี้ก็คือหน่วยกรัมเป็นโมล อันนี้ ต่อมา ต่อมา อ่า ตัวนี้ตัดตั้งแต่นี้ครับ ต่อมาเป็นหน่วยนี้แหละครับ ก็คือ สาม โมล มีปริมาตรเท่าใดที่ เอส ที พี อันนี้ครูขอให้ใช้เทคนิคเมื่อกี้นี้เหมือนกัน แต่ตัวเลขที่เราจะเติมมันจะเปลี่ยนแล้ว หลักการเดิมนะครับ สาม โมล นะ คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสิ่งที่โจทย์ต้องการเอาไว้ข้างบนตรงนี้นะครับ S ปริมาตร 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 ไม่ใช่ เอส ที พี ปริมาตรคือลูกบาศก์เดซิเมตรนะ เด็กๆจำไว้นะหน่วยนี้นะ ลูกบาศก์เดซิเมตร อ่ะเขาเขียนลูกบาศก์เดซิเมตร ส่วนข้างล่างต้องเหมือนกัน ตัวหน้าก็คือโมล โอเค อ่ะแบตกูจะหมดนะครับ อ่ะได้อีกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอพูดนิดเดียว อ่ะเอาแค่ตัวนี้ก่อน จริงๆจะจบแค่ตรงนี้ แต่ว่าพูดนิดเกินไว้เผื่อ เผื่อทิ้งปลายไว้นะครับ เพราะว่าแค่คาบเดียวตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ สามโมลคูณด้วยจุดจุดจุดเดซิเมตร แล้วก็ตรงนี้เป็นโมลเหมือนเดิม จำไว้นะ หน้าโมลตัวนี้จะเป็นเลขหนึ่ง แต่ แต่ แต่ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยมันง่ายกว่านั้น ง่ายกว่า เอ็ม ดับเบิลยู เพราะว่า มันมีเลขเดียว เราต้องจำเลยครับ เลขที่ออกคือ ยี่สิบสองจุดสี่ จำไว้เลยนะ หน้า ดี เอ็ม ยกกำลังสามเนี่ยเป็นเลขเนี้ยเท่านั้น ไม่ต้องสนใจว่าเป็นสูตรไหน ไม่เหมือน เอ็ม ดับเบิลยู นะ เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยต้องดูสูตร แล้วก็รวมกันเอา แต่ว่าลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ยเป็นเลขนี้เลขเดียวเสมอ คือ ยี่สิบสองจุดสี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดตัวนี้เนาะ ถ้าคิดออกมาตัดปุ๊บ ก็จะเหลือเป็น สาม คูณ ยี่สิบสองจุดสี่ เท่ากับเนี่ย สาม สี่ สิบสอง ทดหนึ่ง สาม สอง เป็นหก เป็นเจ็ด สาม สอง เป็นหก อ่ะ ตัวนี้ได้คำตอบ ต้องบอกว่าที่นะครับ เวลาเวลาตอบเนี่ยก็คือวงเล็บ เอส ที พี ให้ด้วยกันนะครับ การที่ต้องวงเล็บ เอส ที พี เพราะว่าการบอกปริมาตรของสารที่เป็นแก๊ส อันนี้อยู่ในรูปของแก๊ส จะต้องบอกสภาวะมันด้วย เขาเลยนิยมบอกว่าที่ เอส ที พี นะ ไม่ใช่ที่อุณหภูมิ ร้อย องศา นะ ไม่ใช่ที่อุณหภูมิ ห้าสิบ แต่เป็นที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส และอะไรครับ ความดันบรรยากาศ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นี่คือถึงจะเป็น เอส ที พี โอเคเนาะ อ่ะ แบตครูน่าจะหมดแล้วนะครับ อ่า นะครับ ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ทำส่วนที่เราทำได้นะครับ แล้วก็ในใบงานเนาะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับผม